โห ชอบนะเนี่ย โอ้ยมึนหัว อ๋อ นี่เลยร้านนี้นะคะ โอ้ยดูจะชอบนะเนี่ย
ฮึบโอเค หงายหลังมาป้าไม่ช่วยนะเว้ย
โห บรรยากาศดีมากอะที่เนี่ย เป็นไอน้ำกันร้อนให้ด้วยอะลดลดความร้อน โอ้น่าสนใจ โห
จะนั่งข้างนอกหรือว่าจะนั่งแอร์
ข้างนอกดีกว่า ริมน้ำบรรยากาศดีมาก ถ้าตกน้ำไปลงไปช่วยด้วยนะ และคนนี้ก็กินก่อนไม่รอใครเลยค่ะ มามาหิวแน่เลยที่งองแงงเนี่ย เรียชริม อ๋อ สู้กุ้งไม่ถอยเลยเว้ย
มีคนอยากรู้ มีคนอยากรู้อยากเห็น
เลีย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  ยาฮู
แพ้เลย
โอ้ยมึนหัว รีญาชอบใหญ่เลย
เนี่ยขึ้น
ไม่กลับบ้านแล้วด้วย ร้องจะขี่อย่างเดียวเลย
ร้อง น้องจะขี่อย่างเดียวเลยเชียว เฮ้ยกูเล่า
ขนาดดูหมามียังมึนเลยลูก
โนซานตาเอ้
ของเล่นด้วยนี่
ย
Yeah. Will you climb to the tunnel? Go, go. Up. ไปเรา บรรยากาศดีเนาะ แล้วก็มีเด็กร้องไม่อยากกลับหนึ่งอาตาใครคะ ใครไม่อยากกลับบ้านไป go home ไม่ใช่ go home สิ ไปสวนสัตว์ ไม่ยอมกลับ โดยรวมโอเคมากเลยนะคะ ของที่นี่นะคะ บรรยากาศดีมากดูดู มันร่มรื่นนะคะ นี่ขนาดตอนนี้คือตอน เที่ยงตอนตอนเที่ยงไปทางบ่ายแล้วนะคะ โอเคมาก นี่เจอท่านสองคนค่ะ
เดี๋ยวบ๊ายบาย บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย
นะเจอฮะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย I also go with you.